เอาอีกแล้วเหรอ เอ้า double tap ด้วย double kill
เดียวพี่ฟองเห็นศพเดียว
ฮาฮาตรงที่พี่พี่พ่อบ้านพูดไปก่อนหน้าถ้ามึงมึงเกิดไว้มึงโดนกูฆ่าอะไรจะตายไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโคร้าวเมื่อกี้ในห้องแอดมินมีใครบ้างนะ
มีฟอง
ฟองเออฟองว่ะ ถ้าฟองเจอที่ไหนอะ
ฟองเจอในห้องไฟเพราะไฟมันดับฟองก็เลยจะเดินมาเปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่สามคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องแอดมินมีใครบ้าง
ใครวะ
แทน แทนชงกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ามีแทนมีใจร้าวมีโคร้าวเราสามคนเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะ
เอ้ย
ผมอยู่หัวยาน
ไฟนะในอยู่หน้าห้องไฟเห็นสีชมพูอยู่เหมือนกัน
อ่าคนอื่นคนอื่นพูฟให้ไม่ได้ครับนอกจากเราสามคนเท่านั้นเพราะว่าเราสามคน
แล้วฟองก็อยู่ด้วยกัน
ผมอยู่ห้องไฟผมอยู่ห้องไฟ
ผมอยู่หัวยานครับ
ไม่รู้ไม่รู้ให้ไม่ได้ครับเราเห็นต้องต้องพูฟกันเองแล้วอ่ะคนที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเรา
คนที่เหลือคนที่เหลือคุยกันเองเลย
แล้วฟองอยู่ห้องฟองอยู่ห้องไอ้นี่กับพวกพี่ตอนแรกอะแล้วไฟดับฟองก็เลยเดินเดินมาเปิดไฟเว้ยแล้วเจอศพพี่อเล็กก่อนคือศพพี่อเล็กอยู่ตรงเปิดไฟเลย
คือเดินมาถึงแล้วค่อยค่อยเจอเหรอครับหรือว่าแบบ
ไม่พอเดินมาก็มีศพเลยฟองก็กด report ทันทีเลย
มันมีความเป็นไปได้ที่จะที่จะฆ่าอีกศพหนึ่งแล้วก็กด report แล้วฆาตกรฆ่าไปก่อนหน้านี้แล้ว
มันไม่ใช่สไตล์ฟองมันไม่ใช่สไตล์ฟอง
มัน
ไม่สไตล์ฟองนี่แหละไอ้อุกอาจแบบนี้สไตล์ฟองเลยอุกอาจอย่างเงี้ย
เสียงสั่นแล้วเราอ่ะเสียงสั่น
ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
กดปุ่ม Q โดนแบบจะกดซ่อมอะอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ไม่จริงๆรอบนี้ฟองอยู่กับพวกพี่อะฟองยังรูดบัตรตืดๆอยู่กับพวกพี่แสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่
จากประสบการณ์
มีคนบอกว่าอยู่หัวยานนะครับเขาใครที่บอกอยู่หัวยาน
สีเขียวครับสีเขียวแก่
แล้วแล้วมีคนพูฟให้ได้ไหมครับ
ไม่ผมอยู่คนเดียวครับเริ่มเกมปุ๊บผมวิ่งเข้ามาหัวยานเลยเมื่อกี้
เอางี้เอางี้ถ้างั้น
เสียงเคเหรอเสียงเคเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เสียงเราจำอย่างง่ายเลย
ใช่ใช่จำได้จำได้เมื่อกี้ก็เลยตกใจไง
คือเราจะบอกว่าคนที่มั่นใจแล้วว่าบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มีโคล้าวมีใจล้าวแล้วก็มีแทนบ่อยส่วนฟองขอเป็นแปดสิบแล้วกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าว่าเป็นคนดีเหรอ
ฟองนี่สีอะไรครับสีชมพูปะ
ฟอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันตราย
ไม่นะ
นึกว่าจะไม่ตกมุกแห้งเกือบแห้งแล้ว
ตื้อดื้อตื้อตื้อ เฮ้ยไอ้สองคนที่มันไปด้วยกันเว้ย
โคล้าวนายยังอยู่เปล่า โอเค
ผมผมไม่เห็นอะไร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 
โคล้าวโคล้าวนายยังไม่ตายใช่ไหม
ใช่ไม่ตายผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เอาไงดีอ่ะ
ไม่เมื่อกี้แล้วมันเคสงสัยในตัวฟองใช่ไหมแล้วเราก็แบบจะสืบต่อกัน
กูกดผิด
ทำ quest แบบขยันขันแข็งมาก
ไม่ใจใจร้าวผมผมเอ่อในฐานะที่เป็นโคลาวนะคิดว่าเราหน้าตาฝาดนะเมื่อกี้เออลองให้คนอื่นเขาสืบกันดีกว่าบางตาที่เราสืบกันเยอะเลยให้คนอื่นเล่น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนที่สีแดงอ่ะเดินผมมาอยู่ห้องแอดมินนะน่าจะมีคนเห็นอยู่หลายคนแล้วก็มีสีแดงอ่ะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วอยู่ดีแบบสีชมพูเดินเข้ามาหาผมผมก็ตกใจเหมือนกันนะกำลังจะเดินหนีอยู่แต่ว่ามีอันนี้กดกดเรียกกันก่อนก็เลยน่าจะรอดมาได้ คือจังหวะที่หลายๆคนอยู่อ่ะหลายๆคนอยู่อ่ะฟองไม่ได้ไม่ได้เข้ามานะ
ไม่ไม่คือตอนแรกฟองอยู่กับห้องไฟกับทุกคนเลยแล้วฟองอ่ะทำ quest ในห้องไฟสาม quest แล้วฟองก็เดินออกขวาผ่านห้องโถงแล้วก็เข้าห้องแอดมินเพราะว่ามันโหลดไฟตรงนั้นอันสุดท้าย
ผมเชื่อใจร้าวกับโคล้าวครับผมคิดว่าเขาบริสุทธิ์
คือเมื่อกี้ผมอ่ะผมพลาดหลงกับฝาแฝดของผมผมก็เลยรีบมาตบปุ่มผมหาเขาไม่เจอ
ไม่ตอนตอนนี้นักสืบโคนันทั้งสองคนนะครับอยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ตบปุ่มเนี่ยแหละผมอ่ะ
คือมีมีผมใจร้าวแล้วก็พี่ก้องอ่ะเดินมาจากไอ้ซ้ายสุดเดินมากดไอ้ตรงเลขเลยแถวแถวท่ออ่ะแล้วเราก็เดินมาคาเฟ่กัน
กดอ๋อใน
คือต้องกดปุ่มตรงโถงกลางเหรอครับ
ใช่ครับใช่งั้นมันจะเด้งขึ้นมาได้ไงล่ะครับอีเมอร์
ใช่ผมอยู่กับเขาสองคนตลอดใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอา ผู้บริสุทธิ์ที่ผมน่าจะมั่นใจแล้วเพราะว่าหนึ่งคนก็น่าจะเป็นน้องน้องฟองหิวได้ได้รูดบัตรตอนแรกเว็บแรกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่
อ่าเพราะว่ามันมีคนรูดบัตรก่อนแล้วโคลาก็ไปรูดตามไว้ อ่า
ฟองเอง
ถ้างั้นก็ฟองบริสุทธิ์โคลาใจร้าวบริสุทธิ์แล้วก็แทนบอยบริสุทธิ์ส่วนสีเหลืองก็น่าจะบริสุทธิ์นะครับอ่ะ skip ไปก่อนก็ได้
บริสุทธิ์แน่นอน
แค่มาหาโคลาเฉย
ๆ เอาถ้าบริสุทธิ์หมดแล้วใครเป็นวะพี่
ไม่รู้สินะ
ผมเล่นละ
อย่างน้อยเราอย่างน้อยเราทำ quest อย่างน้อยเราทำ quest ได้ไหมทุกคนเราเราเดินไปทำ quest ได้ไหม พี่ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง พี่ก้อง พี่ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง โอ้โห
จานเนมมานี่สองคนชนะแล้ว โอ้โห
เออโคล้าวตายครับ
ตายไปคู่
ใจร้าวด้วย
ฆาตกรเดิน
ผมเจอ ผมเจอแทนกับสีแดงเดินสวนมาไม่ใช่เหรอแทน
ใช่โหวตกัน
ใครใครเป็นคนอยู่ข้างในเป็นคนกดกดสแกน
แทนคือสีไหนครับ สี
แทน
สีม่วงครับ
ครับ
คือผมผมอะเจอศพสองคนนี้อยู่ห้องที่มันมีเกลอนเติมน้ำมันใช่ไหมแล้วผมอะเดินสวนกับแทนผ่านหน้าห้องไฟมาแล้วผมวิ่งเดินมาปุ๊บผมมาเจอศพครับทำไมสองคนนั้นเดินมาจากทางนี้ทำไมไม่เห็นศพอ่ะ
เห็นแต่ผมไม่ report
สีไหนสีแดงกับสีม่วงเหรอครับ
ใช่
ทำไมถึงไม่ report อะแทน
ไม่ว่าแทนอยากเช็คเพราะแตกคู่ไอ้คู่แฝดแตกคู่อ่ะพี่คิดดูดิ
คนอื่น
ตอนที่แทนเดินเริ่มมาแทนเดินมาจากฝั่งไหน
พี่โคพี่ อยู่กับพี่ก้องไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใครอยู่กับพี่
พี่โคกับพี่ใจไง
ไม่
เราอยู่ด้วยกันในห้องกล้องไม่ใช่เหรอครับเดินมาอยู่ตรง
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้าก่อนหน้าที่ตื้อๆจะดังอ่ะคือพี่ก้องเขาอยู่กับสองคนนี้ตรงที่ห้องไฟอะไรอ่ะคือเขาอยู่กับตรงนี้
อ๋อพี่แยกออกมาแล้ว
พอตื้อๆดังอ่ะฟองอ่ะกับพี่ใหม่เป็นคนเป็นคนกดแล้วก็
ยืนตรงกลาง ผมมายืนรอปุ๊บก็มีคนมา
คือ
ฟองขึ้นมาผมเลยลงล่าง
คือผมเห็นไอ้สองคนนั้นมันไร้สาระกันมันเดินตักกันตอดๆอ่ะแล้วพี่ก็เลยเดินขึ้นมาด้านบนแล้วพี่ก็มาเจอจานเนมข้างบนอ่ะ
แต่ผมสงสัยแทนกับสีแดงอ่ะยังไงก็สีแดงกับสีม่วงอ่ะ
ใช่เพราะว่าแทนแทนแทนเห็นปิดประตูอยู่แทนเห็นศพแล้วล่ะแต่กด
เขาอยู่กับผมพี่เขาอยู่กับผม นานมาก สีสีชมพูอ่ะ
ใช่เพราะผมเพิ่งแก้นี่เสร็จแล้วผมก็เดินลงมาผมมาเจอสองคนนี้
อาจจะเป็นแทนกับพี่ก้องก็ได้นะ มีความเป็นไปได้
ม่วงไหม
คือเราอยู่ด้วยกันสี่คนนะ
แทนว่าพี่ก้องแทนว่าพี่ก้องกับแทนว่าพี่ก้องกับสีฟ้า
ให้โดดให้ให้กดสีอะไรครับสีม่วงหรือสีเหลือง
แทนว่าสีฟ้าแล้วเนี่ย
สีเหลืองแล้วกันสีเหลือง
โอเคครับ เอ้า ไม่กดโหวตนะผมกดไม่ทัน
เอ้ว่าฟอง
ผมขอบอกเลยนะว่าฆาตกร เลวมากเลวที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นเกมนี้มา
โคตรเหี้ย
เหี้ยมาก
ชิบหาย
เห็นไหม เจ๊ผมบอกว่าสีฟ้ากับสีเหลืองผมพูดไปแล้ว
ใจร้าวนายคิดเหมือนที่เราได้ฆ่าบีหนึ่ง
ไม่ฆ่ามาตอนไหนวะ
ฮันแน่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป